สำนักงานสหประชาชาติความร่วมมือแบบใต้ๆหรือว่า UNOSSC ผู้แทนสำนักเลขาธิการคณะกรรมการแม่น้ำโขงแห่งชาติไทย ผู้แทนสำนักเลขาธิการคณะกรรมการแม่น้ำโขงแห่งชาติเวียดนาม และผู้แทนสถาบันนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เยี่ยมชมการสาธิตระบบน้ำประปาอัจฉริยะ การเยี่ยมชมจุดติดตั้งอุปกรณ์ภายในห้องควบคุมระบบ และจุดติดตั้งอุปกรณ์หมู่ที่ 1 ที่บ้านบุ่งคล้า ตำบลบุ่งคล้า อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ เพื่อส่งมอบโครงการนำร่องการเพิ่มประสิทธิภาพระบบน้ำประปาหมู่บ้านแห่งแรกของไทยครับ นายสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสทนช. บอกว่า นี่เป็นการบูรณาการร่วมกันทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ เพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของคุณภาพน้ำ โดยเฉพาะชุมชนริมฝั่งแม่น้ำโขงที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับแม่น้ำโขงมาอย่างยาวนาน เป็นสายน้ำหลักในการหล่อเลี้ยงชีวิตของคนไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้า ถือเป็นต้นแบบความสำเร็จในการพัฒนาชุมชนริมฝั่งแม่น้ำโขง สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนของคนในพื้นที่ให้มีความเข้มแข็งเพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้ครับ
การผลิตน้ำเนี่ยก็ได้คุณภาพมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก แล้วก็ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานในเรื่องของน้ำที่เกิดขึ้นมาณขณะนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในเรื่องของการที่จะเป็นโครงการนำร่องตรงนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็จะมีการติดตามประเมินผลไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ดูในเรื่องของจุดอ่อน แล้วก็แก้ไขปรับปรุง เพื่อจะเป็นต้นแบบในการที่จะขยายผลต่อไปทั้งในบ้านเราเองนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการ ในภูมิภาคนี้นะครับ
สำหรับโครงการนำร่องระยะเวลาดำเนินงานตั้งแต่กรกฎาคม 2567 จนถึงธันวาคมปีนี้นะครับ มีครัวเรือนได้รับประโยชน์ 943 ครัวเรือน หรือประชากรประมาณ 2,300 คน สามารถยกระดับความน่าเชื่อถือ และก็คุณภาพของน้ำประปาให้ดีขึ้นได้ตามมาตรฐาน ผ่านการนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างเช่น ระบบตรวจจับการรั่วไหล การปรับปรุงคุณภาพน้ำด้วยระบบ AI ระบบเรียกเก็บค่าน้ำแบบดิจิทัล และระบบติดตามผลแบบคลาวด์รวมถึงการส่งเจ้าหน้าที่ไปฝึกอบรมในการติดตั้งระบบการทดสอบคุณภาพน้ำและการจัดการข้อมูล เพื่อให้คนในชุมชนนั้นมีความรู้สึกเป็นเจ้าของ และเกิดการตอบสนองที่รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ